สวัสดีครับคุณผู้ชมครับประเด็นเศรษฐกิจวันนี้มาดูแนวทางพัฒนาพื้นที่จัดแสดงสินค้านะครับซึ่งจะเพิ่มโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยได้อีกมากทีเดียวนะครับ จากรายงานของสมาคมการแสดงสินค้าโลกหรือว่า ยู เอฟ ไอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากนะครับสำหรับธุรกิจจัดงานแสดงสินค้า เพราะเรามีพื้นที่จัดงานเป็นอันดับที่หนึ่งของอาเซียนนะครับและก็เป็นที่สี่ของเอเชีย เรามีอีกสามจุดแข็งนะครับก็คือความพร้อมของสถานที่จัดงานซึ่งสามารถรองรับงานได้ทุกรูปแบบ การเดินทางก็สะดวกสบายและก็ยังมีบริการที่เป็นมิตรกับผู้มาเยือนด้วย เพียงแค่เก้าเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอุตสาหกรรมการจัดแสดงสินค้านานาชาติเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาทนะครับเติบโตขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว แล้วก็มีชาวต่างชาติเดินทางมาร่วมงานแสดงสินค้าในประเทศไทย สองแสนแปดหมื่น กว่าคน เพิ่มขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวเลขเหล่านี้มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นอีกเยอะนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ไม่ใช่แค่คนที่เข้ามาเที่ยวชม เข้ามาซื้อขายสินค้าหรือเข้ามาเจรจาธุรกิจภายในงาน แต่ว่าศักยภาพการจัดงานแสดงสินค้าของไทยเนี่ยก็เตะตาบริษัทต่างชาตินะครับ เขาอยากจะเข้ามาทำธุรกิจในไทยด้วย อย่างช่วงนี้ครับที่ไทยได้ต้อนรับบริษัทจัดงานแสดงสินค้าระดับโลก ทั้งจากยุโรปและเอเชียตะวันออก เดินทางมาร่วมงานใหญ่ซึ่งจัดขึ้นในบ้านเราครับ พวกเขามีจุดเด่นก็คือเป็นช่องทางธุรกิจแสดงสินค้าเกี่ยวกับเครื่องจักรอาหาร เวชภัณฑ์และสุขภาพ ซึ่งสินค้าไทยเองก็ถือว่ามีชื่อเสียงในด้านนี้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ครับคณะผู้แทนสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือสสปน นำคณะผู้บริหารนะครับจากทางบริษัทผู้จัดงานแสดงสินค้าชั้นนำระดับโลก เข้าหารือกับคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล ในโอกาสที่ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทจัดงาน เดินทางมาร่วมงานประชุมสุดยอดผู้นำ Exhibition Industry Summit สองพันยี่สิบสี่ นายกรัฐมนตรีกล่าวย้ำว่ารัฐบาลสนับสนุนการเติบโตและความสำเร็จของภาคธุรกิจในประเทศไทย ใช้นโยบายที่เอื้อต่อการประกอบธุรกิจและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ให้ไทยเป็นศูนย์กลางเชิงกลยุทธ์สำหรับการจัดงานนิทรรศการนานาชาติทุกประเภทนะครับ ขณะที่ผู้แทนสสปน.เชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนของรัฐบาล จะทำให้อุตสาหกรรมการแสดงสินค้านานาชาติ มีบทบาททางการค้า การสร้างนวัตกรรม และการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ พร้อมทั้งดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาติทำให้เกิดการสร้างงานให้กับคนไทย รวมถึงผลักดันให้ไทยก้าวสู่การเป็นผู้นำในการจัดนิทรรศการของภูมิภาคอาเซียนและระดับโลก เช่นเดียวกับคณะผู้บริหารจากบริษัทผู้จัดงานแสดงสินค้านะครับที่ยืนยันว่าพร้อมเข้ามาลงทุนและขยายการลงทุนมากขึ้นโดยเฉพาะการตั้งสำนักงานในประเทศไทยนะครับ เนื่องจากเห็นว่าไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความพร้อมในหลายด้านประกอบกับรัฐบาลไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ขณะที่คุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่ารัฐบาลกำลังสร้างระบบ One Stop Service เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับการจัดงานแสดงต่างๆนะครับและไทยเองก็มีความพร้อมในฐานะศูนย์กลางของห่วงโซ่การผลิต ซึ่งการจัดงานแสดงสินค้านานาชาติระดับภูมิภาคอาเซียนจะเป็นโอกาสของไทยในการยกระดับความร่วมมือทางธุรกิจกับพันธมิตรระดับโลกครับ